สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่น้องหยกจะพาน้องหยกไปผูกแขนหลานนะคะ น้องหยกจะได้เป็นน้าคนแล้วค่ะน้องเพิ่งคลอดมาใหม่ๆนะคะเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ
ภาพบรรยากาศนะคะ ครับผม วันนี้มาผูกแขนหลานนะคะนี่พี่สาวนะคะสวัสดีค่ะหน่อยพี่สาวสวัสดีค่ะคนหน่อยสวัสดีค่ะล่ะ สวัสดีค่ะ
หน้าเหมือนกันเลย
หน้าเหมือนกันไหมคะ
ดูหน้าผาก
ดูหน้าผากกันรู้ เราเอา เดี๋ยวมาดูพี่สาวเย็บผ้านะคะเนี่ยอันนี้ก็พี่สาวอีกคนนึงนะคะ สวัสดีหน่อยค่ะพี่สาวสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะเย็บผ้านะคะ อันนี้คุณป้าซื้อเสื้อผ้ามาฝากหลานนะคะคุณป้ามาจากกรุงเทพค่ะของน้องหยกสวัสดีค่ะ
น้องหยกไปหายไปไหน
น้องหยก ของพี่เพลงเอาไปให้พี่เพลงด้วย นี่ มาหาพี่สาวนะคะ พี่เอ้ยนะคะพี่เอ้ย ส่งประกวด มาดูหลานอีกทีค่ะดีใจมากค่ะน้องนำโชครอคอยมากเมื่อไหร่จะออกมาตอนนี้ก็ออกมาแล้ว